โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร Noise หรือ Information เล่นสั้นหรือยาว ข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจและการลงทุนในช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะมีมากเป็นพิเศษ เช่น ดอกเบี้ยอ้างอิงของอเมริกา ยุโรป และทั่วโลกกำลังปรับตัวขึ้น เงินเฟ้อปรับตัวขึ้นแรงอย่างที่ไม่เคยประสบในรอบหลายสิบปี ราคาพลังงาน เช่น น้ำมันและก๊าซธรรมชาติปรับตัวขึ้นเพราะสงครามรัสเซียยูเครน แต่ช่วงนี้กำลังปรับตัวลงนะครับ โดยเฉพาะน้ำมัน สงครามการค้าและสงครามเย็นอาจจะกำลังก่อตัวขึ้นระหว่างจีนและรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาและยุโรป ในส่วนของบริษัทจดทะเบียนเองก็มีข่าวน่าตื่นเต้นทุกวัน บางบริษัทมีข่าวแทบไม่เว้นวันว่าบริษัทจะโต โต และโต และผู้บริหารก็เข้าซื้อหุ้นตนเองเป็นระยะระยะ ทั้งหมดนั้นก็มักจะทำให้ดัชนีตลาดหุ้นและหุ้นหลายๆตัวมีราคาปรับตัวขึ้นหรือลงคล้ายๆกับคลื่นในทะเล บางครั้งก็รุนแรง บางครั้งก็เบา แต่ทั้งหมดนี้มักจะไม่ได้เป็นสัญญาณที่จะบอกว่าวันรุ่งขึ้นมันจะขึ้นหรือลง ที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือมันไม่ได้บอกว่าในระยะยาวอีกสัก สามถึงสี่ ปีขึ้นไปหุ้นจะไปทางไหน ถ้าข่าวหรือเรื่องราวต่างๆที่ออกมานั้นมีธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปได้เร็วหรือมีความผันผวนสูง ซึ่งบ่อยครั้งก็สามารถดูได้จากประวัติศาสตร์ ผลกระทบต่อราคาดัชนีหรือหุ้นในระยะยาวหรือแม้แต่ระยะกลาง เช่น หนึ่งถึงสอง ปี ก็จะมีไม่มาก หุ้นขึ้นไปหรือตกลงมาไม่กี่วันก็หยุด และอาจจะกระเด้งกลับไปที่เดิม แบบนี้ในทางเศรษฐศาสตร์และการเงินเราเรียกว่า noise หรือเสียงรบกวน คนที่ซื้อขายหรือลงทุนก็จะต้องรู้ว่าเวลาที่จะเทรดหรือซื้อขายก็จะต้องทำอย่างรวดเร็วและในเวลาอันสั้น อย่าไปลงทุนแบบ VI ที่เน้นถือยาวหรือปล่อยให้ Profit Run คือไม่ขายทั้งๆที่กำไรอยู่นานเกินไป เพราะหุ้นที่ขึ้นลงเพราะ Noise นั้นจะไม่ขึ้นหรือลงยาวแบบเทรนด์ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานของตลาดหรือกิจการมากกว่า คนที่เป็น VI แบบมุ่งมั่นและเน้นการลงทุนระยะยาวเป็นหลักนั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ทำอะไรกับหุ้นหรือการลงทุนเมื่อมีข่าวสารสารพัดที่น่าตื่นเต้นทุกวัน เหตุก็เพราะว่าข่าวสารเหล่านั้นส่วนมากแล้วเป็นข่าวที่ไม่ได้มีผลกระทบระยะยาวต่อหุ้นหรือเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ เหตุผลสำคัญส่วนหนึ่งก็เพราะว่าข่าวเหล่านั้นเป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นชั่วคราวตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น และเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน ข่าวเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนไปตาม เช่นเดียวกับราคาหุ้นที่จะขึ้นลงตามข่าวนั้นไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป หรืออย่างน้อย สามถึงสี่ ปีขึ้นไป ซึ่งจะกลายเป็นเทรนด์ ตัวอย่างเช่น เรื่องของอัตราดอกเบี้ยและเงินเฟ้อนั้น ตามประวัติศาสตร์ก็บอกว่าส่วนมากที่สุดนั้นมันขึ้นลงภายในเวลาไม่เกิน สองถึงสาม ปี ยกเว้นก็แต่ช่วงที่ผ่านมาน่าจะเป็น สิบ ปีขึ้นไปที่มันตกต่ำมานานมากจนโลกแทบจะลืมไปว่าอัตราดอกเบี้ยและเงินเฟ้อมันอาจจะสูงขึ้นได้แต่ถ้าเราเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะกลับลงมาเหมือนเดิมหรือใกล้เคียงของเดิม ปัจจัยเรื่องนี้ก็จะไม่มีผลต่อการลงทุนระยะยาวของเราเช่นเดียวกับราคาพลังงานที่ปรับตัวขึ้นไปสูงมากในช่วงก่อนหน้านี้เนื่องจากสงครามรัสเซียยูเครนถ้าเราเชื่อว่าโลกนั้นไม่ได้ขาดแคลนน้ำมันเพียงแต่เกิดการสะดุดในเรื่องของการขนส่งหรือโลจิสติกเมื่อโลกสามารถแก้ปัญหานี้ได้แล้วซึ่งก็ได้อย่างแน่นอนราคาน้ำมันหรือพลังงานก็จะลดต่ำลงมาเป็นเรื่องปกติเรื่องของราคาน้ำมันสูงก็จะไม่ได้เป็นประเด็นในการลงทุนมากนัก การวิเคราะห์เหตุผลหรือตรรกะของข่าวสารว่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจการเงินและการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ในระยะยาวนั้นเราเรียกว่าเป็น Information ซึ่งจะเป็นตัวชี้แนะว่าแนวโน้มหรือเทรนด์อย่างน้อย สามถึงสี่ ปีขึ้นไปจะเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นของประเทศนั้น ข่าวสารว่าเศรษฐกิจของประเทศโดยเฉพาะสหรัฐและยุโรปนั้นน่าจะตกต่ำลงในระยะ หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าและนั่นทำให้ตลาดหุ้นตกลงมาแรงแต่นี่สำหรับผมแล้วมันเป็น noise ที่ผมจะไม่สนใจมากนักถ้าใครจะถามว่าควรลงทุนในหุ้นอเมริกาหรือหุ้นไทยในตอนนี้ไหมหรือว่าควรขายผมก็คงไม่อยากตอบเพราะนี่คือคำถามสำหรับคนที่เทรดหุ้นระยะสั้นถ้าจะลงทุนระยะยาวแล้วเราคงต้องตอบให้ได้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐหรือยุโรปในระยะยาวแล้วจะโตแค่ไหนอย่างไรซึ่งเป็นเรื่องของ Information เช่นปัจจัยในการเติบโตของเศรษฐกิจซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรวัยทำงานประสิทธิภาพของคนที่ขึ้นอยู่กับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและระบบการปกครองของรัฐที่เอื้ออำนวยต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจซึ่งนาทีนี้อาจจะรวมไปถึงเรื่องของสงครามการค้าหรือสงครามเย็นที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นด้วย ดังนั้นดัชนีหรือราคาหุ้นที่ขึ้นลงในช่วงนี้สำหรับนักลงทุนระยะยาวอย่างผมนั้นจะไม่มีความหมายเราต้องวิเคราะห์ข่าวสารแบบ Information ซึ่งถ้าออกมาว่าประเทศหรือหุ้นน่าลงทุนและหุ้นกำลังตกนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีได้ซื้อของถูกแต่ในทางตรงกันข้ามถ้า noise ก็คือหุ้นขึ้นเพราะเป็นหุ้นบริษัทขุดน้ำมันที่กำลังมีราคาสูงขึ้นมากแต่เราเชื่อว่ามันจะขึ้นชั่วคราวเดี๋ยวก็ลงแบบนี้ก็คือเทรนด์ระยะยาวของน้ำมันน่าจะลงเราก็ต้องขายอย่างไรก็ตามทั้งหมดนั้นก็ต้องดูราคาของหุ้นด้วยว่าเป็นอย่างไรเพราะเราเป็น VI ที่เน้นในเรื่องของความถูกความแพงของหุ้นเหนือสิ่งอื่นใด สำหรับคนที่เลือกหุ้นลงทุนเองนั้นข่าวสารรายวันของหุ้นรายตัวส่วนใหญ่ผมคิดว่าเป็น noise ที่บ่อยครั้งถูกสร้างขึ้นเพื่อกระตุ้นราคาหุ้นตัวอย่างในระยะหลังๆที่เศรษฐกิจไทยโตช้าลงมากซึ่งทำให้บริษัทโตช้าลงทำให้บริษัทจดทะเบียนที่เจ้าของหรือผู้บริหารต้องการปั้นหรือปั่นราคาหุ้นบางคนมักจะพยายามสร้างการเติบโตโดยการขยายไปทำธุรกิจใหม่ที่นักเศรษฐศาสตร์หรือนักวิเคราะห์มองว่าจะเติบโตไปเร็วมาก หลังจากคำประกาศ ราคาหุ้นก็มักจะวิ่งขึ้นไปรุนแรง ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะมีคนเตรียมจะไล่ราคาอยู่แล้ว ราคาที่วิ่งขึ้นไปดึงดูดนักเก็งกำไรรายย่อยที่มีอยู่เต็มตลาดเข้ามาร่วมซื้อด้วย ราคาก็วิ่งต่อไปได้อีก หลายครั้งเกิดสถานการณ์คอร์เนอร์หุ้น มีคนต้องการซื้อมากกว่าคนที่จะขายมาก หุ้นวิ่งขึ้นไปบางทีก็หลายเท่า คนที่ซื้อและถือหุ้นไว้ต่างก็เชื่อมั่นว่าพื้นฐานของบริษัทจะเปลี่ยนและจะโตไปจนเหนือจินตนาการ บางทีอาจจะใหญ่ที่สุดในประเทศ หุ้นเล็กๆบางตัวที่ธุรกิจเดิมแทบไม่มีค่า แต่พอไปทำธุรกิจแห่งอนาคต เช่นที่เกี่ยวกับเหรียญคริปโต อาจจะมีค่าเป็นหลักหมื่นหรือแสนล้านบาทได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเซียนหุ้นระดับพระกาฬหรือเจ้าของต่างก็เข้ามากระหน่ำซื้อรัวๆ สร้างความมั่นใจว่าหุ้นต้องไปแน่นอน แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการเติบโตที่คาดหวังนั้น สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ ข่าวสารเป็นแค่ noise และแทบไม่ได้เปลี่ยนแปลงธุรกิจหลักเดิมเลย มันถูกทำหรือสร้างขึ้นเพื่อกระตุ้นราคาหุ้นเป็นหลัก และเมื่อมันไม่เป็นจริงหรือไม่สำเร็จ ราคาหุ้นก็ต้องกลับลงมาที่เดิม ว่าที่จริงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับหุ้นแบบนี้เคยเกิดมาไม่นาน แต่นักลงทุนก็ลืมไปแล้ว และจากประสบการณ์ยาวนาน ผมก็อยากจะบอกว่านักลงทุนนั้นความจำสั้น แต่ความโลภยาวนาน และความเสียหายตลอดไป สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร